สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเช้านี้กันดีกว่า เริ่มด้วยที่ข่าวนี้กันเลย เสี่ยหมีจัดให้เลยหมื่นล้าน ส่องไลน์อัพเชลซีชุดลุ้นแชมป์ซีซั่นหน้า โดยคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงของเชลซีในซีซั่นหน้านะฮะ หลังเสี่ยหมีพร้อมทุบคลังเสริมทัพไปอีกกว่าหมื่นล้านบาท เพื่อไปถึงแชมป์ให้จงได้ โดยทางโรมันอับราโมวิช มหาเศรษฐีชาวรัสเซีย เจ้าของทีมเชลซี พร้อมประเคนเงินกว่า สองร้อยหกสิบ ล้านปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งพันสี่หมื่น ล้านบาท ให้กับทางโทมัสทูเคิลกุนซือชาวเยอรมัน ไปดึงนักเตะใหม่มาเสริมทัพเดี๋ยวนี้ เพื่อเดินหน้าลุ้นแชมป์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอย่างเต็มตัวในฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงนี้ โดยสิงห์บลูนั้นใช้เงินไปกว่า สองร้อยสามสิบ ล้านปอนด์นะฮะ หรือประมาณ เก้าพันสองร้อย ล้านบาท กับการดึงนักเตะอย่างไคส์ฮาวเวิร์ด ฮาคิมซีเยส ทิโมแวนเนอร์ เบนซีเวล และก็เอดูอาร์แมนนี่มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ปีก่อน แต่ก็น่าเสียดายนะผมยังไปไม่ถึงแชมป์เลย เพราะแมนซิตี้ทำคะแนนนำโด่งอยู่ณเวลานี้ อย่างไรก็ตามเสี่ยหมีพร้อมทุ่มเงินก้อนโตอีกในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อให้ไปถึงแชมป์ให้จงได้ โดยเป้าหมายเบอร์แรกที่อยากจะได้ก็คือ เออร์ลิงบาฮาแลนด์กองหน้าฟอร์มฮอตของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ล่าสุดมีข่าวมาว่าเสือเหลืองนั้นตั้งค่าตัวเอาไว้สูงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หกพัน ล้านบาทเลยทีเดียวนอกจากนั้นเชลซียังอยากได้นิคาสซูเล่เซนเตอร์แบ็กบาเยิร์นมิวนิกเข้ามาช่วยเสริมแนวรับ ฟรองค์เคซี่กองกลางเอซีมิลาน และก็ยานโอบรักนะฮะผู้รักษาประตูจอมหนึบของทางแอตเลติโกมาดริดอีกหนึ่งคนนั่นเอง ถ้าเชลซีได้นักเตะที่ต้องการทั้งหมดมาเสริมทัพแล้วล่ะก็ หน้าตาของ สิบเอ็ด ตัวจริงในสั้นหน้าคงจะออกมาเป็นแบบนี้ โดยอิงจากระบบ สามสี่สาม นั่นเอง โดยเริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตูจะเป็นโอบรักที่เข้ามาเป็นมือหนึ่งแทนเมนดี้ ส่วนทางเซนเตอร์แบ็กสามคนจะเป็นเตียโกซิลวา ซูเล่ และก็อันโตนิโอ เบรดิเกอร์ ขณะที่กองกลางจะใช้เคสซี่ยืนคู่กับทางมาเทโอโควาซิส โดยบริสเจมรับบทวิงแบ็กฝั่งขวา ขณะที่มาร์กอส อารอนโซทำมาที่วิงแบ็กด้านซ้าย ส่วนสามประสานด้านหน้าให้แวนเนอร์ไปยืนริมเส้นด้านขวา ขณะที่เมสันเมาส์เนี่ยประจำการทางฝั่งซ้าย โดยมีฮาแลนด์รับบทเป็นกองหน้าตัวเป้านะนะผมเป็นนั้นว่าระบบ สามสี่สาม ของทางโทมัสทูเคิลเนี่ยดูแล้วจะเหมาะสมกับเงิน สองร้อยหกสิบ ล้านปอนด์ที่เสี่ยหมีนั้นมอบให้ไหมต้องรอลุ้นกันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ฝันมานานแล้วทูเคิลเปิดใจถึงการได้คุมทีมเชลซีที่มีกองเต้เป็นเสาหลัก โดยงานนี้ทางโทมัสทูเคิลนะครับผู้จัดการทีมป้ายแดงของทางเชลซีออกมายอมรับมาว่าตนเองนั้นโชคดีที่สุดแล้ว ที่ได้เข้ามารับงานกุนซือทัพสิงห์ครามเชลซี เพราะมีนักเตะในฝันอย่างเอ็งโกโรกองเต้อยู่เป็นเสาหลักนั่นเอง ผมรู้จักทางกองเต้มานานหลายปีแล้วนะทั้งในแง่มุมส่วนตัวและก็คุณภาพเชิงฟุตบอล ฉะนั้นพอได้มาคุมทีมที่มีเขาอยู่เป็นเสาหลัก จึงได้รู้ว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่โชคดีที่สุดเลยนะ อดีตกุนซือเสือเหลืองคนนี้ได้กล่าวนะฮะ เขาเป็นกลางรับที่สามารถแย่งบอลจากฝ่ายตรงข้ามได้ทั้งหมดในระยะ สิบ เมตร ห่างจากตัวเอง และเมื่อเรามีตัวตัดเกมขั้นเทพอย่างนี้แล้วทำให้ดึงเอาศักยภาพของตัวผู้เล่นและก็ตัวรุกคนอื่นนะฮะออกมาได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นกัน ในเมื่อแท็กติกของผมคือการใช้ความเร็วของบรรดากองหน้าที่มีอยู่เพื่อทำลายแนวรับคู่ต่อสู้ การได้กองเต้มาคุมพื้นที่แดนกลางนั้นจะทำให้ผลลัพธ์ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วการทำงานกับผมไม่มีอะไรมากมาย แค่ทำความเข้าใจในปรัชญาและสิ่งที่พยายามถ่ายทอดออกไปให้ดีที่สุดแล้ว ฉะนั้นลงเล่นด้วยความมั่นใจ และสุดท้ายพวกคุณจะสร้างสรรค์โอกาสเข้าทำยิงประตูได้เองนั่นเองครับมานะผมเป็นว่างานนี้นะฮะทูเคิลก็ได้บอกเอาไว้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ลือเลยสิงห์ติดต่อซารีแต่โดนเสี่ยหมีเบรกหัวทิ่มเลย โดยเชลซีได้ติดต่อมาริโอซารีนะผมให้กลับมาทำงานเป็นกุนซือของทีมอีกครั้งแต่เกิดเปลี่ยนใจแต่งตั้งโทมัสทูเคิลให้รับตำแหน่งแทนเลยดีกว่า โดยสิงห์สงครามเชลซีจัดการปลดผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดออกจากตำแหน่งเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยทีมประกาศแต่งตั้งโทมัสทูเคิลมารับงานต่อด้วยสัญญา สิบแปด เดือนและที่ผ่านมากุนซือชาวเยอรมันคนนี้ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะ อย่างไรก็ตามเดลิเมลอ้างรายงานจากทางไรสปอร์ตสื่ออิตาลีเผยมาว่ามาริน่ากานอฟสกายาผู้ในการของเชลซีพยายามติดต่อถึงซารีให้กลับมาทำงานที่แซมฟอร์ดบริดจ์กันอีกครั้งแต่เรื่องดังกล่าวก็ไม่เกิดขึ้นจนได้ สาเหตุก็คือทางโรมันอาบราโมวิชเจ้าของสโมสรจัดการเบรกเรื่องดังกล่าวและก็สั่งการไปให้กับทีมงานไปเจรจากับทางทูเคิลแทนหลังจากปลดแลมพาร์ดออกไปพวกเขาต้องการซารีโดยเฉพาะมาริน่าการานอฟสกายาที่สู้เพื่อให้เขาคนนี้กลับมาอีกครั้ง โดยซารีตอบตกลงกับทางเชลซีแต่ทางโรมันอาบราโมวิชนั้นหยุดทุกอย่างเอาไว้ภรรยาและลูกชายของซารีนั้นผลักดันให้พวกเขากลับไปที่เนเปิลอีกครั้งก็เป็นว่างานนี้ซารีเกือบได้มานะผมต้องหักหัวกลับทันควันนะฮะเพราะว่าตัวเขานั้นโดนเสี่ยหมีเบรกเอาไว้นั่นเองก็ต้องรอดูกันต่อไปในยุคของทูเคิลก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ริโอส่ายหัวดูแวนเนอร์แล้วหงุดหงิดซะเหลือเกิน โดยริโอเฟอร์นันด์อดีตกองหลังของทางแมนยูของเรานะฮะได้เผยมาว่ารู้สึกหงุดหงิดอยู่เสมอเวลาที่นั่งดูฟอร์มของทิโมแวนเนอร์กองหน้าของทางเชลซี โดยแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ย้ายมาค้าแข่งกับทางเชลซีในซีซั่นนี้พร้อมกับความคาดหวังอย่างสูงสุดจากผลงานอันยอดเยี่ยมของทางไลป์ซิกต้นสังกัดในเยอรมันซึ่งแม้ว่าช่วงต้นซีซั่นนั้นจะมีประตูมาฝากอยู่เรื่อยๆนะฮะแต่ในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานั้นฟอร์มของเขากลับตกลงไปอย่างน่าใจหาย โดยในเกมล่าสุดที่ทีมบุกชนะแอตเลติโกมาดริดไปหนึ่งต่อศูนย์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เป็นอีกเกมที่เจ้าตัวนั้นยิงไม่ได้และก็ฟอร์มการเล่นก็เรียกได้ว่าแย่กว่าเพื่อนร่วมทีมคนอื่นเขาโดยทางด้านเฟอร์ดานเนี่ยวิจารณ์เรื่องนี้ว่ารู้สึกหงุดหงิดทุกครั้งเมื่อได้เห็นฟอร์มของแวนเนอร์คนนี้ มันเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดกับการดูเขาเล่นเพราะคุณเคยเห็นคลิปกับสิ่งที่เขาทำได้ เขาเข้าไปในเขตโทษยิงไปโดนผู้รักษาประตูเซฟก็ยุติธรรมมากพอแล้วแต่มันหลายครั้งมากจนเกินไปนะฮะเมื่อเขาเสียการครองบอลในจังหวะตั้งเกมหรือกับการตัดสินใจของเขาเข้าไปในเขตโทษในบางครั้ง โดยบางครั้งนักเตะที่มีความรวดเร็วต้องดึงเกมช้าบ้างพวกเขาวิ่งอย่างรวดเร็วจนเกินไปทุกครั้งซึ่งดูเหมือนว่ามันจะเบลอไปหมดเลยสำหรับทางแวนเนอร์นั้นยิงประตูในพรีเมียร์ลีกได้แค่ลูกเดียวนับตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยเกมถัดไปทีมจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Manchester United ในวันอาทิตย์ที่ถึงนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าศึกนี้จะเป็นเช่นไรนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ โอลิเยชิรูหัวหอก chelsea ผู้ถนัดยิงเกมเยือนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยกันนี้เพิ่งจัดการซัดประตูชัยให้กับทางสิงห์คราม chelsea นะฮะทีมยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมาหมาดๆสำหรับทาง โอลิเยชิรูกองหน้าจอมเก๋าทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด หลังสอยตาข่ายด้วยท่าตีลังกาให้ต้นสังกัดเฉือนชนะตราหมีอาร์เดโกมาดริดทีมจ่าฝูงในศึกลาลิก้าสเปนเป็นหนึ่งต่อศูนย์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดแรกเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยยิ่งทำให้ทางชิรูนั้นได้ครองสถิติเป็นนักเตะอายุมากที่สุดที่ยิงประตูให้กับทาง chelsea ในรอบน็อกเอาท์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยวัยถึง สามสิบสี่ ปีกับอีก หนึ่งร้อยสี่สิบหก วันไปเลยนะฮะและกลายเป็นนักเตะคนแรกของสิงห์คราม chelsea ในรอบ เก้า ปีที่สอยตาข่ายในถ้วยใบใหญ่สุดของยุโรปได้มากถึง หก ลูกเท่ากับทางดิดิเย่ ดร็อกบาตำนานกองหน้าทีมชาติไอวอรี่โคสต์ซึ่งเคยฝากผลงานเอาไว้ในช่วงฤดูกาลปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ตอนนี้ชิรูเนี่ยยิงประตูในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลใหม่นี้ไปแล้วทั้งหมด หก ประตูจากการลงเล่นไปเพียงแค่ ห้า นัดเท่านั้นและเป็นการสอยตาข่ายได้จากเกมนัดเยือนทั้งหมดเลยด้วยซ้ำไปทำให้กองหน้าวัย สามสิบสี่ ปีรายนี้กลายเป็นนักเตะที่ยิงประตูนอกบ้านได้มากที่สุดในซีซั่นนี้ ไปด้วยเลยเช่นกันโดยถือว่าเป็นผลงานดีที่สุดในถ้วยใบใหญ่ของยุโรปอีกต่างหากเพราะเคยฝากผลงานดีที่สุดนะฮะจากการยิง ห้า ประตูเมื่อตอนสมัยที่ค้าแข่งกับช้างปืนใหญ่อาร์เซนอลในช่วงฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก นั่นเอง โดยก่อนหน้านี้ชิรูนั้นได้จารึกชื่อลงหน้าประวัติศาสตร์ของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยการครองสถิติเป็นนักเตะอายุมากที่สุดที่เหมายิงคนเดียวถึง สี่ ประตูในหนึ่งเกมได้ด้วยวัยนะฮะ สามสิบสี่ ปีกับอีก หกสิบสาม วัน โดยทำได้ในเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดที่บุกไปชนะเซบีย่าถึงสเปนไป สี่ต่อศูนย์ เมื่อช่วงปลายปีก่อนนั่นเองแม้ว่าตอนนี้จะอายุมากถึง สามสิบสี่ ปีแล้วแต่ชิรูเนี่ยยังคงความเป็นขิงแก่จากการยิงประตูได้แบบต่อเนื่องนะฮะโดยสอยตาข่ายกับทาง chelsea จากการลงเล่นทุกรายการในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ไปแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด ลูกและยังคงพร้อมเดินหน้าซันโวศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพื่อจะนำทีมต้นสังกัดลุ้นยึดบัลลังก์เจ้าสโมสรยุโรปในซีซั่นนี้กันต่อไปนั่นเองโอ้โหเป็นว่างานนี้แก่แต่เก๋าของจริงนะครับชิรูงานนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรเชลซีประจำวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ผู้ประครั่งเชลซีครับ